อย่าเพิ่งฟังแต่หูพี่อึ่งอยากให้มาดูด้วยตาครับผมอ่ะวันนี้พี่อึ่งนะเอาบอดี้ ดับเบิลยู สองหนึ่งสามครับทั้งสองคันเลยสีบรอนซ์เงินและสีขาวครับผมทำไมพี่อึ่งต้องพูดแบบนี้เพราะว่าตัวหนึ่งครับเป็นตัว AMG อีกตัวหนึ่งเป็นตัวรองท็อปก็คือตัว Exclusive ครับผมราคาเนี่ยสองคันเนี่ยใกล้เคียงกันเลยสูสีกันเลย ทำไมมันใกล้เคียงกันครับ AMG มันต้องแพงกว่าที่พี่อึ่ง Exclusive มันต้องถูกกว่าดิพี่อึ่งถึงบอกว่าให้ดูที่สองตาแล้วครับว่าทำไมพี่อึ่งตั้งราคาใกล้เคียงกันครับเอาเดี๋ยวมาดูคันขาวก่อนเลยเอ๊ะเอ๊ะฟังราคาก่อนดีกว่า AMG นะฮะราคาพี่อึ่งเปิดไว้นะฮะสีบรอนซ์เงินนะฮะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับมาดูตัว Exclusive นะฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับคันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับผมแต่ว่ารากจุดเนี่ยมาจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคันนี้นะฮะเป็นตัว Exclusive ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับได้ตัวเซ็นเซอร์นะฮะหน้าหลังครบเลยนะครับตัวนี้นะครับผมที่บอกว่าราคาใกล้เคียงกันเพราะอะไรเพราะว่าตัว facelift แล้วครับตัว facelift เนี่ยก็คือได้ล้อใหม่ละนี่ครับลายล้อนะฮะจากปกติเนี่ยตัว Exclusive ตัวนี้นะฮะล้อเก่าของเขาเนี่ยมันจะเป็นนะฮะก้านใหญ่แต่ตัวนี้จะเป็นก้านเล็กขึ้นทีมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับผมและที่สำคัญครับจะได้พวงมาลัยแบบนี้แล้วนะฮะตั้งแต่รถปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะได้พวงมาลัยแบบนี้เลยนะฮะหน้าจอของเขาครับเหมือนตัว AMG เลยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ยาวเลยครับผมนะฮะเลขไมล์นะฮะคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูทางแผงประตูกันก่อนเลยครับได้ออปชั่นนะฮะจะได้เบาะไฟฟ้า memory เบาะครับได้สวิตช์นะฮะปรับเบาะฝั่งด้านซ้ายมาครบเลยนะฮะตัวนี้มาดูที่พวงมาลัยครับก็จะเพิ่มมาตัว paddle shift หรือว่าตัวเร่งเกียร์นั่นเองนะฮะก็จะได้ตัว trackpad นะครับผมตัวรับคำสั่งเสียงนะฮะตัวลดความเร็วนะฮะได้ครบเลย multifunction เนี่ยได้มาแน่นๆเลยตัวนี้นะครับผมนะส่วนหน้าจอตรงกลางครับแบบ แอล อี ดี เลยส่วนใหญ่เป็นเมนูนะฮะภาษาไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเล่นง่ายเล่นคู่กับตัว trackpad หรือว่าตัว iDrive นะฮะนี่ตรงคอนโซลนี่เลยนะฮะเหมือนกับตัว AMG เลยระบบอุณหภูมิเหมือนกับตัว AMG เลยครับแยกซ้ายแยกขวาครับผมนะฮะสีภายในสวยกว่าตัว AMG ด้วยนะนี่ครับสีภายในจะสีน้ำตาลนะฮะอ่อนๆนิดนึงนะฮะถือว่าโอเคเลยคันนี้นะครับผมสวยมากๆครับสมกับราคานะฮะหนึ่งล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันตัวพวงมาลัยใหม่ตัว facelift แล้วฮะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายเลยคอนโซลนะฮะด้านท้ายนะฮะจะมีสองช่องแอร์แล้วก็จะมีนะฮะสวิตช์แบบ auto นะฮะปรับแรงลมปรับอุณหภูมินะฮะเหมือนกับตัว X Class เลยเห็นไหมปรับนะฮะแยกจากคอนโซลด้านหน้ามาเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมเอาเดี๋ยวพี่เอิงนะครับพามาดูนะฮะด้านท้ายของคันขาวมาเลยครับนี่ด้านท้ายของคันขาวนะฮะด้านท้ายนะฮะก็เขียนว่า อี สาม ห้า ศูนย์ อี ตัว plug-in อยู่แล้วนี่ตัวเสียบไฟบ้านนะฮะวิ่งได้ประมาณ สามสิบ ห้าถึงสี่สิบห้า กิโลนะครับผมนะฮะใช้คู่กับเบนซินนะครับผมนะฮะหรือว่าใช้คู่กับเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง สภาพสวยเลยคันนี้เพียงการันตีให้นะครับผมได้ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะสภาพเนียนๆเลยหัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดเลยนะฮะสีสันเต็มภายในสวยครับผมนะฮะได้ตัวใหม่แล้วได้พวงมาลัยใหม่เรียบร้อยได้ท่อคู่เรียบร้อย สีสันด้านซ้ายนะฮะเต็มครับเดี๋ยวพี่ลองเปิดให้ดูนะฮะฝั่งด้านซ้ายว่าสวยขนาดไหนครับนะฮะสวยเลยครับคันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบภายในสีนี้มันดูหรูนะฮะผมคันนี้นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆ เอามาดูคันตัว AMG กันบ้างครับนะฮะที่พี่ตั้งไว้หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันครับรถปี สองพันสิบเจ็ดจุดสองพันสิบเจ็ด ใหม่วิ่งมา หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเหมือนเหมือนกันเลย แต่ตัว AMG ครับนะฮะตัวท็อปสุดของเขานะครับตัว AMG ได้อะไรมาบ้างครับอ่ะมาดูด้านหน้าพี่อึ้งเลยครับ AMG ก็ได้ตั้งแต่ลายล้อนะฮะเป็นลายล้อ AMG นะครับผมนะฮะกันชนหน้านะฮะเป็นกันชน AMG เลยกล้อง สามร้อยหกสิบ ได้เหมือนกันครับได้ครบเลยครับเดี๋ยวพี่เอิร์กครับจะพามาดูนะฮะด้านในตัว AMG ครับว่าได้เหนือกว่าตัว Exclusive ตรงไหนครับผมและ Exclusive ทำไมถึงตั้งราคาเบียดกับตัว AMG ตัวปี สิบเจ็ด ครับผมอ่ะด้านบนครับนะฮะได้หลังคาแก้วสามารถเปิดสลูปได้เลยนี่ครับหลังคาแก้วแล้วก็นะจะมีนะฮะอีกชั้นหนึ่งครับซับไม่ให้นะฮะหลังคาแก้วด้วยความร้อนลงไปนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่ว่าหลังคาแก้วเปลือยๆนะถ้าเปิดออกมาจากด้านในนะฮะก็จะเห็นนะครับนี่ด้านในครับก็จะมีตัวซับอยู่นะฮะโอ้โห เปิดตัว AMG มาสวยจัดเลยครับงานนี้นะฮะเอามาดูนะฮะสวิตช์นะฮะแผงข้างประตูครับตัวนี้ก็ได้เครื่องเสียง Burmester มานะครับผมมีสวิตช์ปรับเบาะด้านซ้ายเหมือนกันเลยนะครับได้เบาะไฟฟ้า memory เบาะได้ครบเลยนะครับผมคันนี้นะฮะดูพวงมาลัยครับสามก้านตัดชายร่างนะครับผมก็มี paddle shift นะฮะได้ตัว trackpad เหมือนกันตัวล็อก control นะครับผมได้ตัว Heads Up Display มาด้วยเลยก็คือตัวนะฮะยิงสะท้อนกระจกมาให้นะครับผมกล้อง สามร้อยหกสิบ ได้ครบครับผมคันนี้หน้าจอแบบ แอล อี ดี ระบบอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ตัว trackpad ได้ตัว iDrive แต่ตัวนี้นะฮะจะประดับนะฮะตัวคาร์บอนรอบคันเลยนะตัวคาร์บอนไม่ว่าจะเป็นแผงประตูคอนโซลนะฮะประดับด้วยตัวคาร์บอนเบาะของเขาครับออกแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะฮะเห็นไหมเบาะของเขาสวยครับคันนี้นะฮะถือว่าไม่ขี้เหร่เลยเดี๋ยวพี่มาดูนะฮะฝั่งทางด้านหลังบ้างครับด้านหลังนะฮะก็เหมือนกับตัว Exclusive เลยนะได้คล้ายๆกันเลยครับได้ตัวเดียวกันเลยฮะก็มีสองช่องแอร์มีตัวปรับอุณหภูมินะฮะตัวเร่งอุณหภูมิครับไว้ให้นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายก็เหมือนเหมือนกันครับด้านท้ายนะฮะนี่ครับได้ท่อคู่ได้ตัวเซ็นเซอร์นะฮะกล้องถอยหลังนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่เราเปิดฝาท้ายครับฝาท้ายก็เป็นแบบออโต้ไฟฟ้าเหมือนเหมือนกันเลยสวยทั้งคู่ครับราคาถึงเบียดกันมาครับอีกคันนะฮะได้ปีได้พวงมาลัยใหม่ได้ตัว facelift อีกคันดีกรีครับได้ตัว AMG นะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดแรงม้ามาพร้อมกับเกียร์เจ็ด speed นะฮะใช้เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินครับผมนะฮะคู่กับตัว Plug-in Hybrid ระบบ Plug-in Hybrid หรือว่านะฮะการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดทั้งสองคันอยู่แบบยาวๆครับสามารถเอาไปเปลี่ยนครับเวลานะครับแบตเตอรี่เด้งหรือว่านะฮะถึงกำหนด เวลาที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะเอาเข้าศูนย์ไหนก็ได้ครับที่เป็นศูนย์ Mercedes-Benz นะครับผมเปลี่ยนฟรีครับนะฮะไม่ต้องกังวลเลยครับผมนะฮะวันนี้เรื่องลาไปก่อนแล้วกันครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.